โอลิวิเย่ ชิลูนำนะกองหน้าจอมเก๋าของ AC มิลานนำนะติดทีมยอดเยี่ยมในซีรีอานำนะแต่นำนะติดในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะถือว่าเป็นเรื่องหยอกล้อที่เอาฮานำนะโดยล่าสุดเนี่ยชิลูนำนะเพิ่งสวมบทบาทเป็นฮีโร่ของ AC มิลานนำนะด้วยการทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะในช่วงท้ายเกมที่เวลาเกือบ 7 นาทีนะนัดที่เฉือนชนะเจนัวไปในสกอร์1-0นะหลังจากไมเยชองนำนะนายประตูเบอร์หนึ่งเนี่ยโดนใบแดงนำนะไล่ออกจากสนามแล้วทีมก็เปลี่ยนตัวครบแล้วด้วยนำนะโดยหัวหอกวัย 37 ปีเนี่ยทำหน้าที่เฝ้าเสาได้โดยไม่มีข้อผิดพลาดนะและมีจังหวะพุ่งออกมาตัดบอลช่วยให้ทีมป้องกันในโอกาสลุ้นตีเสมอของเจนัวได้อีกด้วยนะล่าสุดเนี่ย ทางทวิตเตอร์ทางการของซีรีอาเนี่ยได้เปิดเผยทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ออกมานะและมีชื่อของโอลิเวเย่ชิลูนะติดในตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่เอาฮามากๆนะถือว่านะจากกองหน้าจอมเก่านะดันกลายไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปซะแล้วนะครับนะสำหรับโอลิเวเย่ชิลูนะครับนะ